สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำมายองเนสค่ะ แต่ว่าจะเป็นรสชาติ สี่ รสชาติเลยค่ะ เริ่มจากรสชาติแรกเป็นมายองเนสค็อกเทลนะคะ พอดีแอดมินมี สอง แบบที่คล้ายกัน ก็คือเป็นค็อกเทลกับตัวซอสเกาหลีค่ะ แต่เราจะมาพูดถึงตัวค็อกเทลอย่างเดียวก่อนนะคะ ก็คือเป็นตัวซอสมะเขือเทศผสมซอสพริกค่ะ ในอัตราส่วนเท่ากัน แล้วเราก็มาผสมในมายองเนส ความเข้มแล้วแต่ชอบนะคะ สามารถบีบเพิ่มได้ค่ะ สุดท้ายเราจะมาใส่ตัวมัสตาร์ดเข้าไปนิดนึงค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็คนผสมให้เนียน อันนี้ก็คือมายองเนสรสค็อกเทลแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นมายองเนสรสพิซซ่ารสพิซซ่านี่คือใช้เป็นพิซซ่าคนอนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ แล้วเรามาทำให้ร้อนก่อนนะคะ ตั้งพักไว้ให้เย็นถึงค่อยนำมาผสมค่ะ สัดส่วนนี้คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทุกคนจะต้องแบบว่ามีสัดส่วนของตัวเองค่ะบางคนชอบแบบเข้ม บางคนชอบให้มายองเนสแบบเยอะหน่อย ซอสน้อยหน่อย อันนี้เราจะใส่ตัวผงสาหร่าย แต่ถ้าใครมีออริกาโน่ใส่ได้เลยนะคะ จะดีมากเลยค่ะ สีสันจะต่างกันนะคะ ค็อกเทลจะเข้มกว่า ต่อมาค่ะ เป็นมายองเนสวาซาบิ วาซาบิจะมีสองแบบ แบบผง ซึ่งเราจะต้องมาผสมน้ำอุ่น แล้วก็คนนะคะ อีกแบบนึงก็จะเป็นแบบสด แบบสดนี่คือต้นทุนจะสูงกว่า แต่ว่าให้รสชาติที่แบบว่า เอ่อ แซ่บกว่าค่ะ อันนี้เป็นแบบผงนะคะ ก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนิดนึง ผสมกัน คนให้เขาเร็วๆนะคะ เขาจะมีความ เอ่อ รสจัดจ้านขึ้นนะคะ ทำให้มัน มัน มัน มันมีกลิ่นนะคะ กลิ่นที่แรงขึ้นนะคะ การคนเร็ว หลังจากนั้นก็จะใส่ อ่า มายองเนสลงไป ตัวนี้แล้วแต่นะคะ ใคร อ่า ถนัดเป็นวาซาบิสดหรือวาซาบิผงก็ได้ แต่ถ้าวาซาบิผงเนี่ยต้นทุนจะถูกกว่า แล้วก็ใช้ได้นานกว่า เพราะมันเป็นผงแล้วเก็บได้นานค่ะ ทีนี้เราก็ใส่มายองเนสลงไปผสมนะคะ พวกนี้สามารถทานกับสลัดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นแซนด์วิชอย่างเดียวนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นมา เป็นมายองเนส ทูน่างานะคะ ทูน่าเนี่ยใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าทูน่าเยอะไปเราอาจจะเติมมายองเนสหน่อยนึง แล้วเราก็ตามด้วยงาค่ะ งานี่แนะนำว่าเป็นงาขาวกับงาดำผสมกันนะคะ เพราะว่างาดำจะทำให้เกิดสีสันค่ะแล้วการทานก็อร่อยมากเลยค่ะ ทั้งเนื้อทูน่าทั้งงาคือเข้ากันลงตัวมากเลยนะคะ อันนี้เราได้สี่แบบเรียบร้อยแล้วค่ะ มาพูดถึงตัวถุงมายองเนสนะคะ อันนี้คือเป็นหนึ่งกิโลนะคะ ของตัวแอดมินเองนะคะ ทีนี้ไส้ที่เราจะทำมีสามอย่างก็คือไส้กรอกปูอัดแล้วก็แฮมค่ะ ขนมปังเราใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์เป็นขาวกับโฮลวีตนะคะ วันนี้เราจะมาผสมกัน จัดการค่ะ สไลด์ขนมปังก่อนเลย จริงๆขอบขอบขนมปังเนี่ย ถ้าเราสไลด์ออกก็ไม่จำเป็นต้องสไลด์ออกเยอะนะคะ สำหรับตัวโฮลวีต แต่ตัวขาวก็อาจจะให้เขา เอ่อ เยอะนิดนึง การสไลด์ก็จะช่วยทำให้ขนมปังเนี่ยเวลาทานจะมีความนุ่มขึ้น เพราะมันจะไม่ไปสะดุดขอบนะคะ สำหรับตัวแอดมินเองทำทุกครั้งก็จะสไลด์ทุกครั้งนะคะ เรียบร้อย คราวนี้เราก็จัดการเตรียมขนมปังค่ะ อันดับแรกเราจะทาเนยสดค่ะ ถ้าใครไม่มีเนยสดนะคะ แนะนำเป็นมาการีนก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามาการีนตอนนี้ก็เขาก็ไม่ค่อยนิยมกันนะคะ แอดมินก็ไม่เคยใช้นะคะ จะใช้แต่ตัวเป็นเนยสดนี้มาตลอดนะคะ ทีนี้เราก็จัดการค่ะ อันดับแรกไส้แรกเลยก็คือไข่ดาวค็อกเทลไส้กรอกค่ะ ใส่ผักค่ะ แล้วก็วางไข่ดาว ทีนี้ก็เป็นซอสค็อกเทลค่ะ ไส้กรอกนี่ถ้าเป็นอันเล็กมันก็จะพอดีนะคะ แต่พอดีอันนี้ยาวค่ะ ก็เลยยังเหลือนิดหน่อย แค่นี้เอง แล้วเราก็เป็นหนึ่งกล่องเตรียมไว้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเป็นสี่กล่อง แต่จะมาสลับกันกล่องละชิ้น เท่ากับหนึ่งกล่องจะมีสี่ไส้ค่ะ ทีนี้เราจะมาทำเป็นวาซาบิปูอัดสลัดทูน่างาดำค่ะ ใส่ผักค่ะ แล้วก็วางปูอัดค่ะ เรียบร้อย ทูน่างาดำปาด แล้วก็จัดการเติมผัก ทูน่านี่คือเข้ากับปูอัด แล้วก็เข้ากับวาซาบิมากค่ะ อันนี้กล่องที่สองนะคะ พอมากล่องที่สาม กล่องที่สามเนี่ยเราจะทำเป็นพิซซ่าแฮมนะคะ ใส่กับไข่ข้นค่ะ ก็ทาน้ำพิซซ่าเลยค่ะ น้ำสลัดสีแบบนี้คือจะมีรสชาติที่ต่างกันหมดเลยนะคะ โอเค คราวนี้อันสุดท้ายนะคะ ก็จะมาเป็นตัวทูน่างาดำค่ะ กับแฮมค็อกเทล ขนมปังนี่ก็ถ้าเราผสมก็แล้วแต่จะสลับนะคะ บางคนก็เอาโฮลวีตไว้ตรงกลาง ขนมปังขาวไว้ข้างๆ หรือว่าถ้าใครจะทำเป็นแบบสี่แผ่นก็ได้นะคะ คือเป็นแบบคู่หนึ่งไปเลยอะค่ะ สองแผ่นก็ไส้หนึ่งไปเลย สองแผ่นก็ไส้หนึ่งไปเลย แล้วเวลาตัดก็มาผนวกติดกัน โดยที่มันไม่ได้อยู่ในชิ้นเดียวกันแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ คราวนี้เวลาหั่นนะคะ ก็หั่นเป็นสี่ชิ้น การหั่นก็ความคมของมีดเนี่ยต้องคมนะคะ เพราะว่าถ้าไม่คมเนี่ยขนมปังเนี่ยขอบมันจะกดลงไปเลยค่ะ แล้วมันจะดูไม่น่าทาน การลงก็คือแบบเราค่อยๆลงนะคะ ประมาณว่าเถือๆลงไปแล้วค่อยกดตอนสุดท้ายอะค่ะ ก็ทำไปเราจะรู้เทคนิคเองค่ะ ในการลงน้ำหนักมือ คราวนี้เราก็มาผสมกันกล่องละไส้ เรียบร้อย สวยงามมากนะคะตัวนี้ อันที่สำคัญก็คือว่าอร่อยมากด้วยค่ะ บอกเลยว่าจริงๆเทคนิคการทำมายองเนสเนี่ยให้เป็นรสชาติต่างๆเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ